ก็เข้ามาเล่นกับเด็กๆนะคะ เอ่อ เอาลูกบอลน้อยๆมาให้เล่นนะคะ โอ้โห อย่างสนุกเลยนะคะ ปกติก็สนุกอยู่แล้วนะคะ อันนี้สนุกคูณสองเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าอาการของน้องบุญเงินให้กับทุกท่านได้รับฟังนะคะ คือเมื่อวานนี้ไปผ่าตัดมานะคะ อ่า น้องก็ยังเป็นซึมๆอยู่นะคะ นะคะ ก็ ก็จะดูอาการไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับฟังอีกในรอบเย็นนะคะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ก็มาดูเด็กๆนะคะ เล่นกันนะคะ เล่นลูกบอลกันนะคะ ก็สนุกใหญ่เลยค่ะ แม่ก็เข้ามาทำความสะอาดนะคะ ให้อาหารช่วงเที่ยงกันไปนะคะ เมื่อกี้ค่ะ ว่าจะตัดต้นไผ่เงินให้กับเด็กๆกินอยู่นะคะ เอ่อ ตอนนี้มันยังแดดอยู่นะคะ ก็เลยยัง ยังไม่กล้าที่จะตัดค่ะ รอให้ ให้ตอนเย็นก่อนอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกบอลลูกนี้เล่นอย่างสนุกเลยค่ะ ปกติก็โอ้โหกระจุยกระจายอยู่แล้วนะคะ อันนี้มีแม่นั่งอยู่ข้างในนะคะ อ่า เล่นไปแม่ก็เก็บขึ้นนะคะ เก็บให้เป็นระเบียบแต่ก็ไม่พ้นมือเด็กๆนะคะ เพราะเด็กก็อยู่ในวัยที่ซุกซนนะคะ เล่นลูกบอลค่ะ โอ้โห เตะลูกบอลนะคะ โดยเฉพาะเด็กปั๊มสามตัวนะคะ สนุกมากเลยค่ะ สนุกมากเลย อันนี้คือน้องบุญเงินนะคะ น้องบุญเงินค่ะ อันนี้ถอดคอล่าออกนะคะ เผื่อว่าจะดูว่าน้องกินได้มากไหม หรือว่ายังไงอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเฝ้าดูอาการอีกก่อนนะคะ เช้านี้ก็ป้อนอาหาร ป้อนยานะ ป้อนยาก่อนอาหารแล้วนะคะ ก็เหลือรอบเย็นนะคะ เนี่ยค่ะน้องนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูช่วงเย็นนะคะ จะอัปเดตสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ